สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูราคาทองคำกับกีนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ เริ่มต้น Time Frame Daily นะ วันนี้ก็กลางสัปดาห์แล้วนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เป็นกลางสัปดาห์ที่มีข่าวใหญ่ด้วยนะ จะบอกให้ ก่อนข่าวใหญ่มาเนี่ยมาดูสถานการณ์ของราคาก่อน ข่าวอะไรนั้นเดี๋ยวเล่า โอเค มุมมองราคาที่ Daily วันนี้นะคะ ราคายังติดอยู่ใน Channel ของ Time Frame Daily นะคะ ก็คือกรอบด้านบนอยู่ที่ สองศูนย์สามเก้าจุดสองห้า ด้านล่างอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์เก้าจุดสี่แปด เนาะ เมื่อวานบอกว่ามันเป็นจุดวัดใจมีโอกาส test นะคะ test แล้วทิ้งหางยาวเชียว แล้วก็เหมือนว่ากลับเข้ามาอยู่ใน Channel อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า อันเนี้ยวันเนี้ยต้องติดตามดูนะคะ แต่ภาพรวมของมุมมอง Daily เองก็คือราคา มันก่อนหน้านี้มันพยายามมุดลงใต้ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ รั้วนี่คือ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ แล้วทีนี้มันติด support สำคัญตรงนี้ rebound ขึ้น ขึ้นมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กรอบข้างบนอีกยังไม่ผ่าน ถ้ามันไม่ผ่านมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมา test ซ้ำที่ support ล่างและก็ปรับตัวลงไป แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ test test แอล เอ็ม เอ สองร้อย อะไรประมาณนี้ อันนี้คือมุมมองทางเทคนิคนะคะ แต่ว่าเรื่องของปัจจัยข้อมูลพื้นฐานแล้วก็ fundamental ต่างๆเนี่ยต้องว่ากันอีกทีนะ โอเค แล้วทีนี้วันนี้นะคะ สัญญาณ red dot ข้างบนก็มาด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าแรงขายยังไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นที่การที่ราคาชะลอในการขึ้นเนี่ย มันก็เกิดจากแรงซื้อมันตกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูจุดวัดใจวันนี้ยังเป็นที่เดิมคือ สองศูนย์สามเก้า นั่นเองนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็มีโอกาสวิ่งกลับลงมาใน channel นะคะ อาจจะทดสอบกรอบล่างได้นั่นเอง โอเค มาดู time frame สี่ชั่วโมงนะ time frame สี่ชั่วโมงวันนี้ set channel ใหม่นะคะ อยู่ระหว่าง สองศูนย์สี่แปด กับ สองศูนย์สองแปด นะ เพราะว่าเมื่อวานพยายาม test บริเวณนี้แล้วก็แหลมขึ้นไปถึงนู่นเลย สองศูนย์สี่แปด เมื่อวานนะคะ ตัวของสุดระยะสวิงรายวันของเราอะสุดอยู่บริเวณนี้ สองศูนย์ห้าห้า แต่ขึ้นมาไม่ถึงนะ จอดตรงนี้แล้วก็กลับลงไปแบบทุบขึ้นทุบลงแบบ โอ้โห แท่งเดียววิ่งซะแบบนะขึ้นเท่ากับลงลงเท่ากับขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน แล้ววันนี้มาติดตามดูกันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้แท่งเทียนนะคะ พยายามที่จะปีนขึ้นมาเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แต่ก็ยังไม่ได้ยืนสนิท เพราะฉะนั้นติดตามดูแท่งนี้ว่าจะยืนไหวไหม เพราะฉะนั้นจุดวัดใจที่เดิมเนาะ สองศูนย์สามเก้า จะผ่านหรือเปล่า หมายความว่าถอยลงมาแล้วถ้าไม่หลุด แอล เอ็ม เอ สองร้อย มันก็มีโอกาสจะ test ใหม่แล้วปีนขึ้นใหม่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าถ้าหลุดบริเวณนี้ สองศูนย์สามสี่ นะ ถ้าเป็น แอล เอ็ม เอ สองร้อย มุมมองของ time frame สี่ชั่วโมง มันก็จะมีโอกาสลงมา test ซ้ำนะคะที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็ปรับตัวลงตามลักษณะทางเทคนิคได้ โอเค อ่ะ ทีนี้มาเช็ค resistance ด้านบนก่อน ถัดจากตัวของเอ่อ channel ด้านบน resistance ของระดับ daily ที่ สองศูนย์สามเก้า นะคะ level ถัดมาที่ติดอยู่เมื่อวานวันนี้สร้างเป็น resistance ใหม่เนาะ เป็นกรอบบน สี่ ชั่วโมงที่ สองศูนย์สี่แปด เลเวลถัดมาคือ สองศูนย์ห้าห้า นะคะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนสุดอยู่ที่ สองศูนย์หกแปด นะ โอเค เพราะฉะนั้นก็มีทรงว่ากดไม่ลงนะครับ แต่จะขึ้นต่อก็ยังไม่ไหว รอดูท่าทีอะไรสักอย่างหรือเปล่านั่นเอง ทีนี้มาดูข้างล่างนะคะ support ที่อยู่ใกล้สุดนะครับ ในมุมมอง สี่ ชั่วโมง ตอนนี้คือคือกรอบล่างของ สี่ ชั่วโมงที่ สองศูนย์สี่แปด นะ ถัดลงมาคือระดับนี้นะคะ สองศูนย์หนึ่งเก้า แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างสุดที่ สองศูนย์ศูนย์เก้าจุดสี่แปด เนาะ อย่างที่บอกว่าลักษณะโครงสร้างทางเทคนิคที่ สี่ ชั่วโมงมีโอกาส turn เป็นขาลงแล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้ก็ต้องติดตามดูข่าวใหญ่ก่อน ข่าวใหญ่ที่ว่าก็คือผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting นะครับ ช่วงตีสองนะ ถ้าเวลาประเทศไทยนะจะเหมือนจะตีสองนะ เช็คในตารางด้วยนะคะ คืนวันพุธครับเกี่ยววันพฤหัส ตัวนี้มีผลรุนแรงต่อราคาทองคำและก็สกุลเงินดอลลาร์นะ เพราะฉะนั้นก็ก่อนข่าวมาก็อาจจะเกิดได้สองลักษณะนะคะ ก็คือถ้าราคามันสูงเกินไปบางทีนักลงทุนมีโอกาสที่จะเทขายทำกำไรได้ก่อนนะ หรือว่าราคาอาจจะนิ่งนะครับ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมาก หรือว่าอาจจะปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆก่อนนั่นเองนะคะ มีสอง มีสองลักษณะนะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามดูความคืบหน้าของราคาแล้วก็รอเทรดข่าวเถอะนั่นเองนะ ส่วนแนวรับแนวต้านนะครับ เราบอกไปแล้วนะคะ ถึงสุดระยะสวิงเลยทีเดียว เอาทีนี้มาดูข้างล่างก่อน ข้างล่างบอกว่าสุดระยะสวิงที่ สองศูนย์สองเก้า ใช่ไหม ถัดลงมาอีกยังมีกรอบล่างของระดับ weekly นะที่ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดเจ็ดสอง นะ ถ้าลงต่ำกว่านั้นก็เป็นใช้ Fibonacci เอ่อ วัดไปเลยนะครับ ว่าถ้าลงต่ำกว่านี้ไปไหน เพราะว่าข่าวคืนนี้ก็ เอ่อ ถ้าถ้าดูจากข้อมูลจากตลาดหุ้นนะคะ ตอนนี้หุ้นสหรัฐอเมริกามีการปรับตัวขึ้นสูงนะทุกคน หลายคนก็มองว่านักลงทุนมีโอกาสที่จะปิดทำกำไรหุ้นที่มันราคาสูงก่อนที่ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี จะออกว่าดอกเบี้ยจะปรับลดไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้คาดการไว้ว่าจะปรับลดเดือนมีนาคมลงสัก ศูนย์จุดสองห้า bias point ครั้งแรกอะไรเงี้ย อันนี้ยังไม่ถึงเดือนมีนาไง ก็เอ่อเหมือนกับว่าตลาดมีการคาดการณ์ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะ ว่ารอบนี้อาจจะโฮดอกเบี้ยไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ โอเค ก็มาดู ปฏิกิริยาของตลาดอีกทีหนึ่ง ทีนี้ลักษณะทางเทคนิคคืออะไร ลักษณะทางเทคนิคคือ กึ่งกึ่งอยู่ระหว่างว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงที่ time frame สี่ชั่วโมงเนาะ ถ้าขึ้นมาบริเวณนี้แล้วไม่ผ่านนี้ก็ จะลงยาวได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะทางเทคนิค เพราะฉะนั้นเลเวลถัดมาถ้าหลุดจาก สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็เป็นฟิโบนัชชีห้าสิบ เลยที่บริเวณราคา หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นั่นเองนะ ส่วนข้างบนเนี่ย ถ้า rebound ขึ้นก็ไม่ควรจะเกินบริเวณนี้นะครับ สองศูนย์แปดแปด ราคาก็ยังไม่เสียโครงสร้างสำหรับการเป็นขาลงนั่นเองเนาะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะคะติดตามอย่างที่เราบอกนะ ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย